มันค่อยๆ เคลื่อนตัวออกมาจากโรงเก็บรถถังด้วยสีพรางทรายหม่นรูปร่างที่ดูเพรียวแต่ทรงพลังราวกับนักล่าบนสายพานรถถัง VT-4 หรือที่รู้จักกันในชื่อ MBT 3000 ไม่ได้เป็นเพียงรถถังหลักเพื่อการส่งออกธรรมดาธรรมดาแต่มันคือผลลัพธ์ของความทะเยอทะยานของจีนในการสร้างแพลตฟอร์มที่ผสมผสานระหว่างความคุ้มค่าและสมรรถนะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของเฉพาะชาติที่มีอำนาจทางทหารสูงสุดเท่านั้น ตอนนี้คือปี 2026 และ VT-4 ได้พัฒนาอย่างเงียบๆจนกลายเป็นหนึ่งในรถถังหลักรุ่นที่ 3 ที่ทรงพลังและสมดุลที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างอำนาจการยิงการป้องกันและความคล่องตัวในราคาที่หลายประเทศเอื้อมถึงหัวใจหลักของมันคือปืนใหญ่ CPT 98A ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ความอัศจรรย์เชิงวิศวกรรมนี้ถูกติดตั้งในป้อมปืนที่ได้แรงบันดาลใจจากไท 99 ภายในนั้นระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติแบบคารูเซล สามารถเก็บกระสุนพร้อมใช้งานได้ 22 นัด และสามารถบรรจุรวมทั้งหมดได้ 38 นัด โดยสามารถยิงได้สูงสุด 8 นัดต่อนาทีช่วยให้การยิงต่อเนื่องทำได้รวดเร็วโดยไม่ต้องใช้แรงงานมนุษย์มากนัก ระบบนี้ทำให้ VT-4 สามารถรักษาอัตราการยิงในระดับเดียวกับรถถังรุ่นสูงสุดของโลกได้อย่างน่าประทับใจอาวุธหลักของ VT-4 รองรับกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนจากเกราะ APCS กระสุนระเบิดจากเกราะ HEAT กระสุนแรงสูง HE และแม้กระทั่งจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังแบบยิงผ่านลำกล้องที่มีระยะยิงไกลถึง 5 กิโลเมตรทำให้มันรับมือได้ทั้งรถถังหนักยานเกราะเบา หรือเป้าหมายที่อยู่ไกลด้วยความแม่นยำสูงเสริมด้วยปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนป้อมปืนสำหรับรับมือภัยคุกคามทางอากาศและกำลังพลระยะใกล้รวมถึงปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตรสำหรับสู้กับทหารราบโดยตรงนอกจากนี้ยังมีเครื่องยิงลูกระเบิดควันติดตั้งอยู่เพื่อบดบังสายตาและตัดการล็อกเป้าของอาวุธนำวิถีได้ในเสี้ยววินาที ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่มีตัววัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบเล็งแบบ HUNTR ทำให้ผู้บังคับการสามารถค้นหาเป้าหมายและส่งต่อให้พลปืนจัดการได้ในเวลาเดียวกันแม้ในขณะที่รถถังกำลังเคลื่อนที่ความแม่นยำก็แทบไม่ลดลงในด้านการป้องกัน VT-4 ใช้เกราะคอมโพสิตผสมผสานกับเกราะปฏิกิริยาระเบิด ERA แบบไฟสีที่บริเวณด้านหน้าเพื่อป้องกันหัวรบจากเกราะรุ่นใหม่ การออกแบบป้อมปืนแบบลิ่มช่วยเบี่ยงวิถีกระสุนได้ดียิ่งขึ้นเกราะด้านหน้ามีความหนาเทียบเท่ากับเกราะเหล็กกล้าแบบอเรเชกว่า 500 มิลลิเมตร และเมื่อรวมกับเอเรอร์แล้ว สามารถเพิ่มระดับการป้องกันได้ถึงราว 700 มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก APS GL5 ที่ใช้เรดาร์ 4 ตัวคอยตรวจจับภัยคุกคามรอบคัน 360 องศาและยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังหรือกระสุนพลังงานสูงก่อนจะเข้าถึงตัวรถแม้จะยังมีข้อถกเถียงว่าระบบนี้ติดตั้งในทุกรุ่นหรือเฉพาะรุ่นอัปเกรด VT CA1 แต่ในปี 2026 หลายประเทศก็เริ่มสั่งติดตั้งระบบนี้เป็นมาตรฐานแล้ว ภายในรถมีระบบป้องกันหลายชั้นทั้งระบบเตือนเลเซอร์ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบป้องกันการระเบิดระบบกรองอากาศป้องกันนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ NBC ระบบแยกแยะมิตรศัตรู IFF กล้องมองหลังเพื่อขับถอยหลังและระบบปรับอากาศเพื่อให้ลูกเรือทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในสภาพอากาศร้อนจัดด้านความคล่องตัว VT-4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล VT E1 ที่จีนผลิตเองให้กำลัง 1,200 1,300 แรงม้าจับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ CH1000B ทำให้รถถังหนักกว่า 52 ตันคันนี้วิ่งได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนและราว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในพื้นที่ทุรกันดารสามารถข้ามคูยาว 2.7 ม ปีนกำแพงสูง 1.2 ม ไต่ทางชัน 60%และลุยน้ำลึก 4-5 ม ได้อย่างไม่มีปัญหาระยะปฏิบัติการมาตรฐานอยู่ที่ 500 กิโลเมตร และสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อเพิ่มระยะทางได้อีกสมรรถนะเหล่านี้ถูกพิสูจน์แล้วในสนามรบจริงไนจีเรียเป็นประเทศแรกที่นำ VT-4 เข้าสู่การรบจริงในปี 2021 และรายงานว่ามันทำผลงานได้ดีเยี่ยมทั้งด้านอำนาจการยิงและความคล่องตัวหลายประเทศให้ความสนใจใน VT-4 ปากีสถานสั่งซื้อและตั้งชื่อใหม่ว่าไฮเดอร์ พร้อมผลิตประกอบภายในประเทศไทยก็เป็นอีกชาติที่ใช้ VT-4 หลายสิบคันเช่นเดียวกับประเทศในแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มองหารถถังทันสมัยในราคาที่จับต้องได้ราคาต่อคันของ VT-4 อยู่ที่ประมาณ 4-5 ล้านดอลลาร์สหรัฐถูกกว่ารถถังตะวันตกหรือรัสเซียหลายรุ่นมากทำให้ประเทศที่มีงบจำกัดสามารถปรับปรุงกองทัพได้โดยไม่ต้องใช้เงินมหาศาลอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์บางคนชี้ว่ามันยังมีข้อด้อยโดยเฉพาะการเก็บกระสุนไว้ใต้พื้นป้อมปืนซึ่งคล้ายกับรถถังรัสเซียหากโดนจะทะลุอาจเกิดการระเบิดรุนแรงได้ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ถกเถียงกันมานานในรถถังยุคโซเวียตเมื่อเทียบกับรถถังตะวันตกชั้นนำอย่างเอบรัมส์หรือเลเพอร์ด2หลายฝ่ายยอมรับว่า VT-4 ยังด้อยกว่าในเรื่องเกราะการเชื่อมโยงข้อมูลรบและระบบป้องกันเชิงรุกขั้นสูง แต่ถ้าพิจารณาความคุ้มค่าและความสามารถโดยรวมมันถือว่าตอบโจทย์ประเทศที่ต้องการสมรรถนะทันสมัยในราคาที่เหมาะสมอย่างมากตั้งแต่การพัฒนาในปี 2012 ผลิตจริงราวปี 2017 และปรับปรุงต่อเนื่องมาถึงรุ่น VT 4A1 ที่ติดตั้งเรดาร์บนป้อมปืนระบบสกัดจรวดขั้นสูง และแม้แต่แท่นยิงโดรนขนาดเล็กแสดงให้เห็นว่าจีนตั้งใจจะผลักดัน VT-4 ให้แข่งขันได้กับมาตรฐานสากลในปี 2026 VT-4 จึงไม่ใช่รถถังที่เหนือชั้นที่สุด แต่เป็นรถถังที่ผสมผสานความแรงความปลอดภัย และความคุ้มค่าได้อย่างชาญฉลาด มันเปลี่ยนสมการในภูมิภาคโดยมอบเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้ประเทศที่ต้องการกำลังรบเชื่อถือได้โดยไม่ต้องทุ่มงบประมาณมหาศาลและนั่นคือจุดแข็งที่แท้จริงของ VT-4 ยืนมองมันใกล้ๆคุณจะเห็นเส้นสายของป้อมปืนที่ออกแบบอย่างมีเหตุผลกล้องตรวจการที่ส่องสว่างในความมืดเครื่องยนต์ที่เดินเรียบแต่มีกำลังเหลือล้นระบบเล็งที่ผู้บังคับการสามารถส่งเป้าหมายให้พลปืนทำลายได้ในไม่กี่วินาที ภายในแม้จะคับแคบแต่ก็มีระบบปรับอากาศและระบบดับเพลิงพร้อมสรรพทุกอย่างถูกสร้างมาเพื่อให้รอดและสู้ต่อได้บนสนามรบจริง VT-4 เคลื่อนตัวอย่างมั่นคงปีนเนินลุยน้ำและยิงได้อย่างแม่นยำมันไม่ได้โดดเด่นเพราะเทคโนโลยีเหนือโลก แต่เพราะความสมดุลของทุกด้านที่รวมกันแล้วสร้างความได้เปรียบที่แท้จริง และเมื่อเรากลับมาที่โรงเก็บรถถัง VT-4 ก็ยังคงจอดนิ่งรอวันปฏิบัติภารกิจไม่ว่าจะเป็นการปกป้องชายแดนแสดงแสนยานุภาพในขบวนพาเหรดหรือประจำการเพื่อสร้างความมั่นใจให้ประเทศผู้ใช้งานมันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนสมดุลยุทโธปกรณ์โลกที่เทคโนโลยีทันสมัยไม่ได้เป็นของประเทศมหาอำนาจเพียงไม่กี่ชาติอีกต่อไป